มาเปิดประเด็นกันค่ะ พรรคเล็กขู่โหวตคว่ำบิ๊กตู่ หมอระวีเผยเพื่อไทยก้าวไกล ล็อบบี้ลงมติค่ะ จากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรัฐมนตรีอีก ห้า คน ท่ามกลางกระแสข่าวเล่าลือสสรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคพลังประชารัฐจะลงมติไม่ไว้วางใจนายกและรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลสำหรับความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐก็มีรายงานข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดมูลนิธิป่ารอยต่อพูดคุยกับรัฐมนตรีและแกนนำรวมทั้งสสพรรคพลังประชารัฐทั้งนี้ค่ะก็มีรายงานระบุว่าพลเอกประวิตรยังได้ถามกลางที่ประชุมถึงกระแสข่าวว่าจะกดดันพลเอกประยุทธ์เพื่อเปลี่ยนขั้วทางการเมืองอยากรู้ว่าเอาข่าวมาจากไหนใครไปให้ข่าวเพราะทางนี้ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพร้อมทั้งบอกว่านายกรู้เรื่องที่มีข่าวขณะที่เมื่อพลเอกประวิตรพูดถึงเรื่องนี้ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสและนายวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่างประสานเสียงชี้แจงไปในทางเดียวกันว่าไม่มีอะไรไม่มีการเปลี่ยนขั้วใดๆทั้งสิ้นพร้อมทั้งยังสนับสนุนการทำงานนอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมพลเอกประวิตรยังกำชับกับรัฐมนตรีห้ามไปแจกกล้วยให้พรรคเล็กเพื่อคว่ำนายกรัฐมนตรีหรือสองรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยแต่ให้โหวตไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดว่าพวกเราจะไม่เอานายกรัฐมนตรีด้วยเพราะพลเอกประยุทธ์ได้ไลน์มาหาพลเอกประวิตรด้วยตัวเองและล่าสุดค่ะทางด้านของนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ได้กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวของร้อยเอกธรรมนัสในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ดิวพรรคเล็กเพื่อล้มพลเอกประยุทธ์เองว่าตนไม่ทราบเพราะร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้โทรศัพท์มาหาตนแต่สำหรับกรณีฝ่ายค้านล็อบบี้การโหวตลงมตินั้นยอมรับว่ามีทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลติดต่อมาโดยสอบถามว่ายังจะมาอุ้มพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีอยู่อีกหรือเพราะตอนนี้ประชาชนไม่เอาแล้วซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติในช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นประจำทุกปีที่ฝ่ายค้านจะเข้ามาคุยกับพรรคเล็ก แต่ว่าทั้งนี้ในส่วนของพรรคเล็กเราตกลงกันว่าจะรอดูความชัดเจนและดูทิศทางการอภิปรายก่อนว่าพรรคฝ่ายค้านมีไม้เด็ดอย่างไรที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีตอบไม่ได้และการชี้แจงของนายกรวมถึงรัฐมนตรีมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่เรายึดมั่นว่าจะต้องทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติไม่ใช่พิทักษ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระนั้นค่ะเมื่อถามว่าหากถึงวันโหวตลงคะแนนจริงแล้วจะต้องโหวตคว่ำนายกและรัฐมนตรีพรรคเล็กจะทำงานต่อไปลำบากหรือไม่ซึ่งนายแพทย์ระวีก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะยึดในสิ่งที่ถูกต้องและผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง โดยทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาล หากมีข้อมูลข้อเท็จจริงใดๆ ก็สามารถนำมาแสดงต่อที่ประชุมสภาได้ รัฐบาลพร้อมที่จะชี้แจงอยู่แล้ว เพราะไม่มีการทุจริตใดๆ ส่วนกรณีที่อ้างว่ามีภาคเอกชนเอ่ยปากว่าทุกโครงการของรัฐนั้นต้องหักร้อยละสามสิบห้าเก็บไปให้ใครผู้มีอำนาจคนไหนรับผลประโยชน์จากโครงการรัฐนั้น ขอให้ฝ่ายค้านนำหลักฐานมาแสดงได้เลย อย่าพูดลอยๆ จนสร้างความสับสนให้กับประชาชน และผู้ที่ถูกกล่าวหาจะได้ชี้แจงและทำความเข้าใจ โดยรัฐบาลจะใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบด้วย ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ